มื้อนี้มาเบิ่งดอกไม้เด้อจ้า เอ้ย แต่แม่นงามคักงามแน่ซะ ปลูกไว้บ่โดน บ่ได้มาเบิ่งประมาณ 2-3 มื้อ ดอกบานสะพรั่งเต็มสวนนะโลดบาดนี้ ก็สิบันทึกไว้ งามคักงามแน่จ้า พุ้นนะ อันนี้ตรงขอบๆ ข้างกำแพง แต่ว่าดอกดาวเรืองบ่ทันได้เป็นดอกจ้ะ ดอกมีสุสีเลย สีขาว สีเหลือง งามคักจ้ะ ปลูกเป็นแถวจ้ะ ปลูกเป็นแถว อันนี้ก็แถวหนึ่ง ค่อยๆ เบิ่งไปเนาะ งามคักจ้ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา แวะไปแวะมาแถวนี้ก็เข้ามาเบิ่งเด้อจ้า ดอกไม้จ้าแม่นงาม จะเหลือเกินจ้ะ จ้ะ มีสุสี นี่สวนดอกไม้จ้ะ สวนดอกไม้ จ้ะ งามคัก ระยะไกลจ้ะ ปลูกตรงหน้าบ้าน